Pick a card การงานพระแม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่พระพิฆเนศได้ไพ่ Shield Light Expression ทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้ พระแม่อยากจะบอกคุณว่าในเรื่องของงานจะโดดเด่นและปังมากๆสำหรับคนที่ทำงานเฉพาะทาง โดยเฉพาะคนที่เป็นฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระ รับจ้าง งานที่จบเป็นจ็อบจ็อบ งานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ นักออกแบบ งานอาร์ต งานศิลปะ ตัวคุณจะมีความสุขกับงานที่ทำ และได้ทำงานที่ตัวเองชอบ มีความถนัด มีความรักในสิ่งที่ทำ แต่ไพ่ใบนี้ด้วยความที่เป็นเด็ก มันก็เหมือนกับว่า งานที่ทำอยู่ มันยังไม่ได้เป็นงานชิ้นใหญ่ หรืองานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ตัวคุณต้อง upskill เพิ่มความสามารถของตัวเองขึ้นมา ยกระดับตัวเองให้สามารถรับผิดชอบงานที่มันใหญ่ งานที่มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ไพ่ยานโลก ได้ไพ่อิสระ หมายถึงการได้ใช้ชีวิต มีอิสระทางความคิด มีความสุขกับการใช้ชีวิตตามเส้นทางที่ตัวเองเลือก อยู่นอกกรอบ นอกกฎเกณฑ์ การเป็นนายของตัวเอง ไม่ขึ้นอยู่กับใคร ซึ่งการจะทำงานอิสระให้ประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถ แล้วก็วินัยของตัวเราเองค่ะ ถ้าหากเรามีความสามารถ มีทักษะฝีมือ และถ้าบวกกับความรับผิดชอบ ทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพแล้วแล้วก็ คุณเองก็จะสามารถประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้อย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ออราเคิล ได้ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่หนึ่งของสำรับ เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะ พระพิฆเนศเป็นตัวแทนของความสำเร็จ เป็นเทพที่ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆให้หมดสิ้นไป พระแม่อยากจะบอกให้คุณจงมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานให้ดี แล้วคุณจะประสบความสำเร็จกับงานที่ทำอยู่แน่นอนค่ะ ดูเสร็จแล้วตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือคอมเมนต์ถามแม่หมอได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ไพ่พระพิฆเนศ ได้ไพ่ Enlightenment การรู้แจ้งเห็นจริง พระแม่อยากจะบอกคุณและชื่นชมตัวคุณว่า ก็คุณเป็นคนเก่ง มีความคิดที่ดี มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด สามารถหยิบจับอะไรให้เป็นมูลค่า สร้างงานสร้างเงินได้ ถือได้ว่าเป็นคนที่มีปัญญาเป็นอาวุธค่ะ ใช้องค์ความรู้ของตัวเองที่มีอยู่มาต่อยอดสร้างมูลค่าได้ ไพ่ยานโลก ได้ไพ่คิดการใหญ่ ในหัวของคุณอาจจะกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ อาจจะอยู่ในขั้นตอนของความคิด หรืออาจจะได้เริ่มลงมือทำไปแล้ว ตัวคุณเองมีความสามารถ ก็เชื่อได้ว่าตัวคุณจะสามารถทำงานโปรเจกต์นี้ได้อย่างตลอดรอดฝั่ง และก็ประสบความสำเร็จได้ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ออราเคิล ได้ไพ่หลานประคองคุณยาย ไพ่ใบนี้พระแม่อยากจะบอกว่าให้คุณเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของงาน การที่หลานประคองคุณยายอยู่ หมายถึงสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานที่คุณคิดถึงหรือกำลังทำอยู่ มันอาจจะเจอเรื่องราว เจออุปสรรคติดขัด ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการทำงานโดยทั่วไป พระแม่จึงอยากจะเตือนคุณว่าจงรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมความพร้อมสำหรับปัญหาและอุปสรรค ใช้สติและปัญญาในการรับมือจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วสุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ดูเสร็จแล้ว ตรงหรือไม่ตรงแม่นหรือไม่แม่น หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามแม่หมอมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ไพ่ใบแรก ไพ่ยานโลก ได้ไพ่อำนาจบารมี ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน การงานมีตำแหน่งที่มั่นคง มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูง จะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจควบคุมเรื่องต่างๆมากขึ้น มีความคิด ความอ่านที่เฉียบคม มีการวางแผนอนาคต ทั้งระยะใกล้และระยะไกลไว้ได้อย่างดี ขยันทำงาน ถ้าทำงานเกี่ยวกับภาครัฐ รับราชการจะดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ด้วยศักยภาพของคุณก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายขึ้นเป็นหัวหน้างานได้เลยนะคะ ไพ่ออราเคิลได้ไพ่นักมายากลพ่นไฟ คุณเป็นคนที่มีทักษะความสามารถทำสิ่งยากๆได้ พระแม่อยากจะแนะนำคุณว่าทุกคนมีความสามารถเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่คุณจะต้องพยายามโชว์ความสามารถ แสดงฝีมือให้คนอื่นได้เห็น เพิ่มเติมในเรื่องของการนำเสนอ การพรีเซนต์งานที่คุณทำอยู่ให้มีความโดดเด่นน่าสนใจ ส่วนไพ่ใบสุดท้าย ไพ่พระพิฆเนศ ได้ไพ่ Surrender เรื่องของการยอมจำนน พระแม่อยากจะบอกคุณว่า ตัวคุณจะต้อง balance ชีวิตให้ดี ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา มีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ และเต็มที่กับงาน ปลุกไฟในการทำงานให้ลุกโชน เดินไปให้ถึงเส้นชัย แต่ในอีกมุมหนึ่ง ตัวคุณก็ต้องรู้จักผ่อนคลาย มีเวลาส่วนตัว ได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัว มีเวลาพัก มีเวลาหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ไม่ใช่ทำงานจนเสียสุขภาพ และถ้าคุณสามารถ balance ชีวิตได้แบบนี้ ตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน พร้อมๆกับการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขด้วยค่ะ ดูเสร็จแล้ว ตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามแม่หมอมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ ไพ่ยานโลก ได้ไพ่ท่านพญายม หรือผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ สำหรับไพ่ใบนี้ พระแม่อยากจะบอกคุณว่า ตัวคุณเป็นคนที่มียศ มีตำแหน่ง เป็นผู้ใหญ่ในสายงานที่คนทั่วไปให้ความเคารพนับถือ มีคนเกรงใจ ให้เกียรติ หรือมีผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนคุณอยู่ ไพ่ใบต่อไป ไพ่พระพิฆเนศ Spiritual Practice การเรียนรู้การฝึกฝน ตัวคุณเองถือเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้ว ในเรื่องของการเป็นคนช่างสังเกต รู้จักคิด วิเคราะห์ มีมุมมองใหม่ๆในการพัฒนางานอยู่ตลอดเวลา พระแม่อยากจะบอกคุณว่า ให้คุณพัฒนาจุดแข็งของคุณตรงนี้แหละค่ะ ใช้การคิดวิเคราะห์ ปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และสร้างสรรค์งานที่ทำอยู่ให้ดียิ่งขึ้นไป ส่วนไพ่ออราเคิลได้ไพ่ตาช่างทอง ไพ่ใบนี้ในเรื่องของงานก็ถือว่าดีมากๆค่ะ เป็นเรื่องของงานที่มีความมั่นคง การได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญ การได้รับสิ่งที่ดี สิ่งที่มีค่า การเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไพ่ทั้งสามใบนี้ส่งเสริมกัน และเป็นไพ่ในเชิงบวกทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวคุณขอให้มุ่งมั่นตั้งใจกับการทำงาน แล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ หมอดูอินดี้การันตี ดูเสร็จแล้วตรงหรือไม่ตรง แม่นหรือไม่แม่น หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็ inbox คอมเมนต์ถามแม่หมอมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ